โอเคนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees Channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับกิจกรรมนะครับผมการแข่งขัน Free Fire World Series สองพันยี่สิบสอง ก็อัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับวันนี้พี่จะมาสอนรับของฟรีนะครับตอนนี้อัปเดตมาเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น ice wall ตัวละครหรือว่าท่าทางฟรีๆนั่นเองนะครับใครอยากรู้กิจกรรมนี้แล้วก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับกิจกรรมเพิ่งอัปเดตเข้ามาสดๆร้อนๆเลยในส่วนเซิร์ฟไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก่อนจะรับชมที่นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งช่องพี่กันด้วยนะครับผมเพื่อการเสียเวลามาเดี๋ยวพี่พาไปดูกันเลยดีกว่านะครับสำหรับกิจกรรมนี้ก็จะอยู่ในส่วนแบนเนอร์ ffws สองพันยี่สิบสอง เองนะครับนี่ตอนนี้อัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยของฟรีโคตรเยอะนะครับของฟรีเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ สาม พฤษภาคมนั่นเองนะครับที่จะถึงนี้นั่นเองนะครับก็คือวันนี้วันที่สองเนาะนะครับคือวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับวันที่สามก็จะเป็นกิจกรรมแคมป์นะครับเก็บตัวนักแข่งนั่นเองก็จะมี Airboard นะครับ Airboard อ่า ffws สองพันยี่สิบสอง แจกฟรีๆนั่นเองนะครับส่วนวันที่ เก้า พฤษภาคมนะครับ login ครบ ห้า วันคว้าล่ม ffws ไปเลยนั่นเองนะครับนี่แล้วก็วันที่ สิบสาม นะครับตะลุย rank หมาป่าได้รับนะครับตั๋วฟรีๆสามใบสามสีเลยนะครับแล้วก็จะมีวันที่ สิบสาม พฤษภาคมนะครับร้านค้าคลาสสิกโอ้โหดูดิน่าจะเป็นกิจกรรมอันเนี้ยนะครับที่ให้เก็บโทเค็นนะครับสะสมโทเค็นแล้วก็มาแลกของรางวัลนะครับฟรีๆนั่นเองนะครับนี่เดี๋ยวพี่จะมารีวิวอีกทีนึงนะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมวันที่ สิบหก นะครับสะสมคิวนะครับผมคิวกล่องดวงใจโอ้โหของฟรีเยอะจริงๆนะครับแล้วก็วันที่ ยี่สิบโอ้โหเป็นกิจกรรมตามเพื่อนกลับมาใครมีรหัสไก่นี่บอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับนี่เลยนะครับรวมพลคนชอบเชียร์นะครับนี่นะครับกิจกรรมตามเพื่อนกลับมาลุ้นรับเพชร หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรฟรีๆเลยนะครับโอ้โหดูดินะครับแล้วก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด วันเดียวเท่านั้นนะครับ login รับฟรีเลยนะครับผมสำหรับกระเป๋านะครับ ffws นั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูฝั่งขวามือกันบ้างทีเด็ดของเราอยู่ฝั่งนี้นะครับวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนะครับดูครบจบแจกโอ้โหดูดิดูครบจบแจกนะครับชมการถ่ายทอดสดพร้อมกันนะครับมี ice wall แจกมีตัวละครแจกและที่สำคัญมีท่าทางแจกด้วยนะครับแต่มาท่าทางเดียวนะอีกท่าทางไม่รู้ไปไหนนะครับผมนะ เพราะว่ามันอ่า ไม่จะบอกว่าไงอ่ะท่าทาง ffws เนี่ยมันมีสองท่าทางนะครับที่เขาหลุดได้มาอ่าที่หลุดมาใน ไอ จี ในอ่าช่องนอกเนี่ย YouTube ช่องนอกเนี่ยเขาหลุดมาสองท่าทางนะแต่ว่าตอนนี้นะมาท่าทางเดียวนะครับพี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอีกท่าทางหนึ่งเติมหรือเปล่านะครับผมก็ต้องรอดูนะครับต้องรอดูนะครับส่วนวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสอง นะครับก็จะมีสุดสัปดาห์ล่า รางวัลฟรีนั่นเองก็จะมีชุดนะครับ Phoenix Force นะครับตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วแล้วนะครับสำหรับ ffws สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับสำหรับชุดนี้ก็คือแจกฟรีนั่นเองเราก็จะมีตั๋วมีบัตรสร้างห้องคลับแลนด์นะครับแล้วก็ที่สำคัญมีชุดผู้หญิงด้วยที่มาแจกฟรีนะครับนี่ ชุดผู้หญิงย้ำว่าแจกฟรีนะครับผมนี่ คลังมหัศจรรย์นะครับเป็นชุดผู้หญิงแจกฟรีนั่นเองแล้วก็วันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ffws อ่าเส้นทางแห่งแชมป์นะครับก็จะมี skin รถนะครับกระบะมี skin คู่หูเป็ดน้อยนะมีดาบปลายตัดนะครับมี skin มืดถือหน้าล็อบบี้ได้ด้วยโอ้โห ของฟรีเยอะจัดๆเลยนะครับก็จะมีกี่อย่างไว้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด มีทั้งหมด สิบเอ็ด กิจกรรมนะครับสำหรับกิจกรรมของฟรีนะครับโอ้โหย้ำว่าของฟรีนะดูข้างบนเขาบอกเลยกิจกรรมฟรี ffws สองพันยี่สิบสอง นะครับรวมเป็นสักขีพยานในตำนานบทใหม่โอ้โห สุดยอดนะครับสำหรับ World Series สองพันยี่สิบสอง เองนะครับชุดผู้หญิงฟรีนะครับย้ำว่าชุดผู้หญิงฟรียกเซิร์ฟถาวรเลยนะครับบอกเลยว่าโคตรสวยเอฟเฟกต์โคตรสวยเลยนะครับผมนี่เลยนะครับสำหรับของฟรีย้ำกันอีกรอบนะฟรีทั้งหมดนี้เลยนะครับใครมีรหัสไก่เตรียมรหัสไก่ไว้ได้เลยนะครับเนี่ยรหัสไก่เนี่ยเพราะว่าจะเป็นกิจกรรมตามเพื่อนกลับมาเองแล้วก็ สำหรับนะครับทีมที่จะเข้าการแข่งขันก็จะมีสองทีมด้วยกันนะครับผมนะก็จะแบ่งออกเป็นสองรอบเนาะนะครับรอบแรกก็จะเป็นวันที่เดี๋ยวนะ วันที่สิบสี่พฤษภาคมนะครับเป็นรอบ Play-in นะครับเป็นรอบ Play-in นะครับเป็นของทีม Attack All Round นั่นเองนะครับที่ได้อันดับสองจาก Pro League ซีซั่นหกนั่นเองนะครับก็จะเข้าการแข่งขันเป็นรอบ Play-in นั่นเองนะครับแล้วก็รอบ Final นะครับจะเป็นวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมนะครับก็จะเป็นของทีม Evo Phoenix นั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็นโลโก้แบบนี้เลยนะนะครับเป็นโลโก้แล้วมีตัวหนังสือ Evo สีแดงแบบนี้นะครับนี่เลยนะครับสำหรับโลโก้ประจำทีมนั่นเองนะครับที่จะเข้าแข่งขันกันก็คือมีสองวันนะครับผมสองวันก็จะเป็นรอบ Play-in วันที่สิบสี่นะครับรอบ Final วันที่ยี่สิบเอ็ดนั่นเองนะครับก็อย่าลืมดูไลฟ์สดกันด้วยนะครับส่วนกิจกรรมของฟรีก็มีตามนี้แหละนะครับแล้วก็กิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับผมก็จะมีกิจกรรม Top Up นะครับ Top Up อยู่ไหนเออ Top Up รับ skin ระเบิดอะอยู่ไหนวะ หายไปไหนวะเนี่ยเดี๋ยวพี่ดูตรงนี้ก่อน Top Up รับ skin ระเบิดหายไปไหนอ่ะเมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลยอยู่ไหนวะเราเลื่อนดูใหม่นะเราเลื่อนดูใหม่ก่อน ปั๊บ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 นี่ไงนะครับเติมครบเก้าสิบเก้าเพชรนะครับรับ skin ระเบิดไปเลยนี่ตู้มเป็นไงตู้มอีกนี่เป็นไงโอ้โหตู้มเป็นไงแค่นี้ครับผม อ่านี่เลย skin ระเบิดฟรีๆนะครับเติมครบรับไปเลยในส่วนนี้นะครับแล้วก็กิจกรรมอื่นก็จะมีนี่เลยพี่ขอรีวิว อ่า Edit Part ก่อนนะครับสำหรับซี <laughs> อะไรวะ ผิดขั้นสูงนะครับซีซั่นนี้นะครับผมนะของเดือนพฤษภาคมนะครับมาเดี๋ยวพี่พามาดูทีละอย่างกันเลยนะครับบอกเลยวิธีอันนี้สวยเลยนะครับดูดิอันนี้ skin รถสามล้อนะครับโอ้โหไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะอันนี้ก็จะเป็น skin ปืน เอ เอ็น เก้าสี่ นะครับผมแล้วก็จะมีชุดผู้หญิงนะครับนี่เป็นไง อ่าแล้วก็จะมีรูปโปรไฟล์พื้นหลังนะครับนี่ แล้วก็จะมีชุดนี่นะเป็นไงอย่างเท่นะครับผมอย่างเท่อย่างเท่นะครับ แล้วก็มีอะไรอีกมี skin ปืน วี เอส เอส นะครับนี่ให้ดูชัด ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลย <laughs> อะไรครับเนี่ยนะครับผมแล้วก็จะมี airboard นะครับอันนี้มีเอฟเฟกต์นะนี่ดูดิอ่าเอฟเฟกต์มาละเอฟเฟกต์มาละ <laughs> แล้วก็จะมีทางด้าน skin ระเบิดนะครับโอ้โหนี่นี่เป็นไงอ่าเป็นไง skin ระเบิดโคตรเท่ดูเอฟเฟกต์อย่างเท่เลยวะเอ้ยทำไมอันนี้ไม่มีเอฟเฟกต์อ่ะทำไมอันนี้มี คืออะไรเนี่ย ยังไงก่อน <laughs> คืออะไรวะเนี่ยอันนี้มีเอฟเฟกต์ อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีรูปโปรไฟล์นะครับมีกองศพนะครับนี่กองศพอย่างเท่ <laughs> แล้วก็มีอะไรอีกอ่ะมีกองศพเอ้ยนี่กระเป๋านี่กระเป๋านี่กระเป๋าพูดผิดพูดผิด นี่ นะเป็นกระเป๋านะครับผมแล้วก็จะมีทางด้านของชุดผู้ชายนะครับมีเอฟเฟกต์นิดเดียวนะครับนี่ใส่เกงขาม้าอย่างเท่นะครับนี่มีเอฟเฟกต์ตรงนี้นะ เนี่ย ตรงหน้าอกแล้วก็ตรงตรงสะโพกนะครับนี่ตรงขานะครับไอ้ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับสิ่งที่อัปเดตเข้าใหม่สำหรับกิจกรรมสายฟรี Free Fire World Series สองพันยี่สิบสองเนี่ยพี่ก็รีบมาอัปเดตให้เลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาตัวไปก่อนนะครับผมขอว่าสวัสดีครับ